เกล้าผมอยากรู้นะ มีใครคิดถึงเรื่องของแผ่นดินกันบ้าง
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป
ผู้กำกับเจ้าของเพลงควายเท่านั้นที่โลดแล่นในวงการโฆษณา
เหลือไว้แต่คุณงามความด
บัดนี้มาแสดงฝีมือกำกับประวัติศาสตร์เชิงภาพยนตร์
ี
พาคนไทยไปรู้จักกับ
ขอเธอทูลศักดิ์ศร
วีรบุรุษที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เพียงสองบรรทัด
ี
ขุนรองปลัดชูที่รับบทโดยพระเอกหน้าใหม่เช็ค
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี
สุทธิพงษ์ธรรมวุฒิที่มีเสียงวิจารณ์ว่าแสดงได้เป็นธรรมชาติที่สุด
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี
พบกับแหม่มมาม่าบลูสุรัสวดีเชื้อชาติ
ถ้าไม่เคยนายหนี
โทรเลยบ้างเงินบอกฉันเลย
สวัสดีคุณแหม่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแหม่มสุรัสวดีเชื้อชาตินะฮะนี่แหละฮะผู้กำกับนะฮะ หนังเรื่องขุนรองปลัดชู
ค่ะ
ค่ะ
หนังประวัติศาสตร์
ช่วยช่วยบอกความสัมพันธ์เชิงโครงสร้าง
นะครับ
<laughs>
เชิงโครงสร้างแล้ว
แล้ว ระหว่างคุณกนกกับคุณคุณแหม่มหน่อยได้ไหมคะ
บอกไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าจริงๆก็ตามข่าวที่เขาเคยแอบเสนอกันไปแล้วฮะ
เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน
ค่ะ เรียนมารุ่นเดียวกัน
ขนาดนั้น
เธอ
ใช่ฮะ
สังเกตดีว่าฉันไม่พูดอะไรเลย
เอ้ยยังแขกยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อค่ะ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 
ไม่บอกถึงสถานความสัมพันธ์ไม่กล้าพูด เดี๋ยวเป็นข่าว
แหม่มสบายดีนะ
สบายดีจ้ะเมื่อคืนมันแหมยังนอนอยู่ด้วยกันเลย
อืม
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
จะบ้าเหรอ
ยาวแล้วงานเนี้ย
คุณแหม่มครับตอนนี้เราออกอากาศ
ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอนอนเพิ่งรู้ว่าเธอนอนกลนเอาเหรอ
เราออกอากาศสดอยู่นะฮะ ครับ
ขอโทษค่ะ
เราไม่ได้อัดเทปนะฮะ
เอาเอาเอาไม่
ใช่ครับ
มีหน้านัดมาตีห้า นี่ออกออกกองถ่ายอ่ะคุยคุยคุย
คุณแหม่มก็มาจาก บี บี Picture นะฮะ
ค่ะ
บริษัท บี บี Picture ซึ่งก็เป็นผู้ที่ผลิต หนังหรือว่าเป็นซีรีส์เป็นทั้งหนังและเป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์ด้วย
ค่ะเป็นรายการโทรทัศน์ค่ะค่ะ
เป็นรายการใช่ไหม ขุนรองปลัดชูวีรชนคนถูกลืม
ค่ะ
ชื่ออะไรกันแน่ตกลงชื่อวีรชนคนถูกลืม
วีรชนคนถูกลืมตอนขุนรองปลัดชู
อืม
อ่า
วีรชนคนถูกลืมตอนขุนรองปลัดชูส่วนเพลงที่ท่านฟังก็เป็นเพลง
ค่ะ
ประจำรายการนี้ชื่อเพลงคนดีไม่มีวันตาย
คนดีไม่มีวันตาย ค่ะ
นะฮะคนละชื่อเลยจำยากมาก
ไม่ต้อง
จำยากมาก
เอาเอาสมองไปจำอย่างอื่นสิคะ ไม่ต้องมาจำเรื่องพวกนี้
เออ
จำว่าเออเราได้อะไรจากรายการได้อะไรจากขุนรองดีกว่า
แล้วคนก็พูดกันอย่างไรวะเขาบอกว่าเออดูหนังขุนรองหรือเปล่าขุนรองหรือเปล่าไม่มีใครบอกดูหนังวีรชนคนถูกลืมหรือเปล่า
หนังชื่อขุนรองปลัดชูรายการชื่อวีรชนคนถูกลืม
นั่นเอาเข้าไป
ส่วนเพลงชื่อว่า
เพลงชื่อคนดีไม่มีวันตาย
เอา
ค่ะ
หนังถูกแล้วชื่อขุนรองปลัดชู
เพลงชื่ออะไรเพลงชื่ออะไร
วีรชนไม่มีวันตาย
โอ้ยคิดเร็วมาก
ไปแล้วนะ หิวข้าว
นี่คุณแหม่มเพิ่งจะทำงานมานะเป็นเป็นเป็นงานผู้กำกับหนังเรื่องแรกบอกที่มาที่ไปของหนังเรื่องนี้หน่อยทำไมมาเป็นผู้กำกับหนังได้
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
จริงๆแล้วก็คือคุณบุญชัยเบญจรงคกุลซึ่งเป็นลูกค้าเก่าของแหม่มตอนสมัยทำสำนึกรักบ้านเกิด
อืม อืมอืม
ท่านก็ประสงค์ที่จะทำเรื่องนี้มาตั้งแต่เก้าปีที่แล้ว
เก้าปีที่แล้ว
เก้าปีที่แล้วตอนนั้นตอนนั้นตัวเองก็ยังสาวกว่านี้ก็ยังไม่มี
โอ้โห
พลังพอเท่านี้พอยิ่งแก่ยิ่งมีพลังเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่า
เออ เลอ
เวลาที่เราเหลืออยู่ ในการดำรงชีวิตคงน้อยลงเราควรทำอะไรที่ดีๆ
เออ โอ้โห
แล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะไรดีๆให้กับ สังคมให้กับประชาชน ได้เห็นเจตนาตรงนี้นะคะก็มาทำมาเริ่มสตาร์ททำงานตัวนี้เมื่อสองปีที่แล้วนี่เองค่ะ
เออ
ครับ
แล้วแล้วคุณแหม่มก็คงจะรู้โจทย์จากคุณบุญชัยว่าขุนรองปลัดชูเนี่ยมันมีข้อมูลมากมายแค่ไหนฮะ
ค่ะ คือจริงๆข้อมูลน่ะไม่ได้เยอะนะคะเพียงแต่ว่าหลักหลักฐานของข้อมูลตัวขุนรองปลัดชูที่มีในพงศาวดารเนี่ยก็มีประมาณสักหกฉบับแต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเอ่อดูพงศาวดารรอบๆตัวที่เป็นรอบๆบริบทของสังคมในตอนนั้นด้วย
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสำคัญเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ประวัติของขุนรองปลัดชู
อืม
แต่ความสำคัญอยู่ที่บริบทรอบตัวของขุนรองปลัดชูว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้านเมืองเป็นยังไง
อืมอืม
ค่ะ
สังคมเป็นยังไง
อืมค่อยๆคลี่ออกมา
ค่อยๆคลี่ออกมา
ขยายออกมา
แบออกมาปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็เอาบริบทรอบตัวนั้นเนี่ยมาเขียนขึ้นเป็นบทซึ่งบทเนี้ยก็ต้องมันมีการมันมีการเติมในเชิงดราม่าอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะคะ ในเชิงดราม่าที่จะกลับมาที่ ความรู้สึกของผู้ชายคนนี้
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นวาระสำคัญของเรื่องขุนรองปลัดชูเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาเป็นชาวบ้านธรรมดา
ครับ
อ่า
เป็นชาวบ้านธรรมดาหนึ่งคนที่มีสิทธิ์ที่จะรักและหวงแหน
อ่า
แผ่นดิน
อืม
สมัยก่อนไม่มีคำว่าชาตินะคะ
ไม่มีชาติไม่มีประเทศ
แต่ค่ะแต่ว่าขุนรองปลัดชูนี้เป็นชาววิเศษชัยชาญซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
อ่า
แต่แต่ละเมืองเขาก็ปกครองตัวเองตัวเองอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นความที่ชาวบ้านต้องมาดูแลตัวเอง มาต่อสู้เพื่อบ้านเกิดเล็กๆของตัวเองเนี่ย
อืม อืม
แสดงว่าจิตใจเขาเนี่ยเขาคิดอะไรยังไงตรงนี้สำคัญ
เราต้องวิเคราะห์
แล้ว ฮะแล้วเพราะอะไรเขาถึงต้องมานั่งดูแลตัวเอง
อืม เออ
ถ้าเรามองย้อนกลับมาในปัจจุบันเนี่ย เราก็ชาวบ้านธรรมดานะ
เออ
พวกเราเนี่ย
ครับ
แน่นอนแน่นอน
เราก็ชาวบ้านธรรมดาเราก็มีสิทธิ์ที่จะรัก รักหวงแหนในสิทธิ์ของตัวเอง เราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องในสิ่งที่เราควรจะเรียกร้อง
อืม
คือตัวผมเองเนี่ยแหม่มอยากจะบอกทุกท่านเลยนะคะว่าเราอ่ะไม่ได้ทำหนังเพื่อเกิดการคลั่งชาติเพื่อเกิดการรักชาติไม่ใช่
อืมอืม
เพราะแหม่มมีความเชื่อว่า ทุกๆคนเนี่ยมีความรู้สึกถึงบ้านเกิดเราดีอยู่แล้วรู้สึกถึงชาติแผ่นดินที่เราอยู่
อืม อืม
รู้สึก รักและบูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมอืม
ตรงนี้เรามีของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ตัวขุนรองท่านต้องทำหน้าที่ของท่านเนี่ยคือว่าท่านกำลังมาบอกเราว่า แล้วเรา คิดกับตัวเราเองยังไงมากกว่า
อืม
เรามองดูตัวเราเองยังไงมากกว่าแล้ว
อืม
เราพร้อมที่จะทำอะไรเพื่อ เพื่อสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆในประเทศชาติเรามากกว่าไม่ใช่แปลว่าเราต้องจับดาบแล้วไปรบ
อืม
อืมอืม
หรือเราไปเสียเลือดเสียเนื้อ
ครับ
อืม
หรือเราไป เรียกร้องในสิทธิ์ที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องเรียกร้อง
อืมอืม
ไม่ไม่ใช่เรื่อง หรือเราควรจะเรียกร้องในสิ่งที่ควรจะเป็น ที่เราควรจะเรียกร้อง
พูดดีๆนะพูดดี
ตรงนี้
นี่นี่คือสารหรือว่าเรื่องเรื่องราวที่ต้องการหนังต้องการนำเสนอออกไป
ๆอืม
เอ
หรือเปล่า
อใช่ค่ะแต่ว่านี่นี่คือเจตนาที่ที่อยู่ในนั้นคือผมอยากจะบอกทุกท่านเลยว่าเพราะตอนนี้กระแสเรื่องว่าเราทำเพราะว่าเราเราต้องการเรื่องคลั่งชาติอะไรเงี้ยหรือเราทำประวัติศาสตร์อันนี้มาเงี้ยมันเยอะมากมันมีตรงนี้
อืม
อืมอืมอืม
เยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าตรงนี้แหม่มแหม่มมีความรู้สึกว่าแหม่ม คือเราอ่านใน Facebook นะคะ
อืม
บางคนเขียนมาใน Facebook ว่า อย่างเช่นเมื่อคืนนี้อ่านเจอน้องคนหนึ่งเขียนว่าผมอะเรียนหนังสือหนักมาก
อืม
แล้วผมพอดูหนังขุนรองเสร็จเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า ผมจะเรียน ผมเอาแต่เรียนอย่างเดียวเพื่อตัวเองเหรอ ทำไมผมไม่คิดว่าผมควรจะทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
อืม โอ้โห
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าใช่ไหม
อันนี้อันนี้เรารู้สึกว่า
อันนี้คือ
เมื่อเราเมื่อเรามองดูตัวเอง
เออ
เมื่อเรามองดูตัวเองแล้วเราก็พยายามนั่งคิดว่าเออหรือคนบางคนเดินออกมาจากโรงแล้วก็พูดว่า ฉันอยู่มาตั้งสี่สิบปีแล้วชีวิตฉันนะ ฉันออกมาจากโรงแล้วฉันก็นั่งคิดเลยว่า ทำไมฉัน ฉัน ไม่เคยนึกถึงคนอื่นบ้างเลยวะ
เออ
อืม
เออทำไมฉัน
ฉันทำอะไรบ้าง
เออฉันทำอะไรบ้าง
อันนี้คือสิ่งที่ถ้าเกิดคนดูแล้วรู้สึกแบบนั้นเนี่ยคือใช่เลย
คือตัวเองรู้สึกว่าเริ่มจากตัวเองดิ
อืม
อืม
ถ้าเรารักตัวเอง
อืม
เราหวงแหนตัวเองเรารักตัวเองเราแคร์ตัวเองเมื่อไหร่นะ รับรองเลยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรักและเมตตาคนอื่น
อืม